ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องติดตามนะครับหลังการประชุมเอเปกที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลั่นวาจาบอกว่าจะมีการตัดสินใจทางการเมืองให้ชัดเจนแกนนำพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยแกนนำพรรคขออภัยครับแกนนำพรรคพลังประชารัฐก็เชื่อว่าสองปอจะไม่แยกจากกันอย่างแน่นอนและก็ไม่แยกกันทำให้ศึกสงครามเลือกตั้งครั้งหน้าขณะที่หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติครับออกมาประกาศสานต่อนโยบายรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์แต่ยังไม่ยืนยันถึงการเทียบเชิญร่วมงานทางการเมือง ระหว่างเป็นประธานเปิดสาขาพรรครวมไทยสร้างชาติที่จังหวัดพัทลุงนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคประกาศเจตนาตั้งพรรคเพื่อให้การเมืองเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาของประชาชน เพราะว่าจากที่อยู่ในวงการนี้มานานกว่า สามสิบ ปี การเมืองเนี่ยเต็มไปด้วยเรื่องของการเมือง และเมื่อเห็นต่างเป้าหมายไม่เหมือนกันก็ย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลง นายพีรพันธ์เชื่อว่าการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะนำพาประเทศเดินหน้าสถาบันจะเป็นหลักแห่งความมั่นคง ซึ่งเป็นหลักการที่ต้องสานต่อคู่ขนานไปกับการฟื้นฟูขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และให้คำมั่นที่จะสานต่อนโยบายรัฐบาลนี้ แต่ยังไม่ยืนยันว่าจะเทียบเชิญพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาร่วมงานเมื่อไหร่ขอพูดคุยร่วมกันก่อน
<coughs> ช่วงนี้ยังเป็นเรื่องของการประชุมเอเปคนะครับ แล้วก็ท่านก็เป็นห่วงเรื่องเรื่องการประชุม กลัวว่าจะทำให้ เรียกว่าไงกลัวทำออกมาไม่ดีแล้วภาพพจน์ประเทศจะเสียหายนะครับ ท่านก็มีความเป็นห่วงตรงนั้น แต่แต่เห็นสองสามวันที่ผ่านมาก็ออกมาได้อย่างดีนะครับ ผมก็มั่นใจว่างานนี้ก็จะทำชื่อเสียงให้กับพี่น้องประชาชนโดยการนำของท่านนายกนะครับ หลังจากนั้นถ้าท่านท่านท่านพูดกับผม หรือว่าเรียกไปหารือหรือมีจังหวะได้มีการพูดคุยจะลองถาม เพราะว่าในช่วงที่เป็นข่าวมาเนี่ยมันเป็นช่วงที่ท่านก็ยุ่งเลยเอเปกนะครับ เราก็ไม่มีเวลาไปคุยกับท่านและไม่กล้าคุยด้วยนะครับ <laughs> ไว้ไว้ถ้าถึงเวลาถ้าจริงเท็จยังไงก็คงจะนำเรียนให้สื่อมวลชนทราบอีกที
สำหรับการลงพื้นที่พัทลุงครั้งนี้มีนายวิสุทธิ์ธรรมเพชร นายจุมพลจุลไสยและนายเจือราชสีห์ร่วมคณะด้วยค่ะ โดยพรรครวมไทยสร้างชาติได้เปิดตัวนายนิติศักดิ์ธรรมเพชรว่าที่ผู้สมัครสสเขตสองพร้อมประกาศกวาดเก้าอี้ยกจังหวัดและรอเปิดตัวอีกสองคนอีกครั้งร่วมกัน และจากการพูดคุยกันนายณรงค์บุญสวยขวัญสสนครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐยังคงมั่นใจค่ะว่าสสใต้และว่าที่ผู้สมัครสสใต้จะไม่มีใครย้ายไปไหน เช่นเดียวกับความเชื่อมั่นว่าสองปอยังคงเดิมและจะทำสงครามในสนามเลือกตั้งด้วยกันแต่ก็ยอมรับว่าการเมืองเปลี่ยนแปลงรวดเร็วขึ้นอยู่กับปัจจัยแทรกซ้อนและเงื่อนไขใหม่ๆที่จะเข้ามาเสริมการตัดสินใจด้วย ส่วนข้อสังเกตว่าร่างกฎหมายกัญชากัญชงกำลังส่งผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลนั้นนายอนุทินชาญวีรกูลในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเห็นว่าใครหรือพรรคการเมืองใดเล่นการเมืองผ่านการโหวตร่างกฎหมายประชาชนจะเป็นฝ่ายตัดสินใจได้พร้อมกับยืนยันว่าผ่านหรือไม่ผ่านความเห็นชอบของสภาจะไม่เป็นเงื่อนไขนำไปสู่การถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาล